เย้ สวัสดีครับ วันนี้มาเล่น Killing Floor ในด่าน West London ดีกว่าเลย เย้ มาเกิด เฮ้ย โดเรมอนเกิดตรงนี้เลยเหรอ ปกติถ้าเป็นนี่จะเกิดแถวนี้เลยนะ โอเค มันจะมากันแล้ว ทางไหน ทางไหน โอ้ยเหี้ย โอ้ย มาวิน โอ้โอ เชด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 เวอร์ เดินมางี้ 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 เดินมาทางนี้ ทางนี้ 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 มา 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 โอเค ทางแคบ ทางแคบ ทางไม่ข้ามง่ายขึ้น โอเค เข้ามา เข้ามา ว่างเลย โดน เรียบร้อย นี่แหละยิงโว้ยโว้ยโว้ยฉลาด ฉลาด ฉลาด ฉลาดแล้วขึ้น ฉลาดขึ้นนะเดี๋ยวนี้ กินแหลกมาร์ทฮาร์ดเหรอเฮ้ย อุ้ย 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 ยังเลย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สาม เย่ ไม่ตาย โอเค
I like the big ones, don't you?
โอ้ ร้านทางนั้น เฮ้ย ร้านทางไหนวะ โห ไกลด้วยว่ะ เฮ้ย ไกลว่ะ เฮ้ย ทรมานกันนะเนี่ย ทรมานกันหรือเปล่าเนี่ย ไกลว่ะเฮ้ย ไกลว่ะเพื่อน ไกล ไกล เฮ้ย ไกล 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 ด่านอย่างไกล เพื่อน เพื่อนทรมานเราอะ
Make your mind up quick, boys.
คืออะไรโบขับ เยสโบขับ เรามีตังค์แค่ไปซื้อเกาะเฉยๆใช่ไหม เฮ้ย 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 โอเค เติม เป็นอีก3กระบอก โอเค ครบครับ โอ้ย แม่งมาแล้ว
That's some good stuff I sold you.
I sold you.
Put it to good use.
Put it to use. Yes. มาทางไหน มาทางนี้ โอเค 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 วิ่ง กาด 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 แล้วก็วิ่ง โอเค ทางนี้ เด้ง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  โอ้ยข้างหน้า หัวขาด แล้วไป เย่ เย่เย่เย่โอ้ย โอ้ตกใจ นี่นี่นี่มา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  มาแล้วดักดักดัก ฉลาดฉลาดฉลาดพี่แกฉลาดว่ะ พี่แกฉลาดอ่ะเรา <laughs> เราก็อ้อมดิ เออพี่เราฉลาดเราฉลาดกว่านะ เย่ ทางนี้หนึ่งลูกอ่ะทางนี้อีกหนึ่งลูก โดนยังไงก็โดนอยู่แล้วทางแคบ โหเองไม่มีทางฉลาดกว่าฉันหรอก เย่เย่เย่ รีโหลด เปี้ยง เปี้ยง เปี้ยงโอ้นั่นชักกระตุก
The shop is open, boys.
เย่
Come get me.
โอ้ร้านใกล้คือผมรู้ทริคไอ้นี่ได้ไม่นานมาว่าถ้าเกิดเรา จัดการศัตรูโดยที่เลือดเราไม่ลดเนี่ยมันจะ ได้ อะไรประมาณว่า อะไรอะ ร้านเราจะได้เกิดในร้านใกล้ๆนะ คือของเราได้ซื้อของร้านใกล้กว่านี้อ่ะเยี่ยมมาก โอเคไปบู๊กันเลย เดี๋ยวเราก็ถอย hunting shotgun มาเดี๋ยวเราดูเพราะอันนี้ผมเล่นด่าน normal นะครับปกติผมจะเล่น beginner กากเกิน ผมฝีมือกากเกิน นะ แล้วทำไมรถมันอยู่ตรงนั้นวะ เงียบ กลายเป็นว่าเก็บไม่ได้ฮะครบ40นัด โอเค next wave in boy
That's some good stuff I sold you.
next wave in boy
Put it to good use.
นี่ นี่ เก็บแม่ง ใครวะ อันนี้แหละ โอ้ ปุ้ง เงียบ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 มาหาย โอ้โหเยอะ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  มาวิ่งมาเมาวิ่งเฮ้ย อุ้ย ผิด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 ตรงนี้ดิเออ มางี้ ยิง
Stay sharp.
ปึ๊บ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห ดันไปดันไป ข้างหลังไม่มีโอเคดันต่อ
Lots of lovely guns just waiting for you.
ดัน ดัน ดันไป โอ้มันใกล้เข้ามาแล้วก็ถอยละอ่ะด่านไปโอเค
The shop is open, boys.
รู้สึกจะถอยได้แล้วล่ะ hunting shotgun เราถอยได้ แล้วโอเค
Come get me.
ถอยแต่ wave นี้เอ้ยไปทางไหนวะ วิ่ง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 ทางนี้ได้ทางลัด โอเค โอ้ lever action คาดเหวี่ยงเนาะ เย่ ขาย hunting เย่
Boomstick time.
Boom stick time เย่ โอ้กระ โอ้นั่นดูดิเกาะเฮ้ยเมื่อกี้มันเป็น lever action ไม่ใช่เหรอเฮ้ยมันหายไปไหนอ่ะทำไมมีเกาะเฮ้ยไอเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ มันช่างดูดีจริงๆเลย ผมจะตั้งชื่อหมอนี่ว่าอเล็กซ์นะฮะ จงเดินหน้าไปอเล็กซ์ จงทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้ายิงแม่งให้พรุนเลย โอเค มา ทางไหนมา
It was fun having you all, but you're on your own for now.
ทางไหนก็มา ทางไหนก็มาได้ ขอเป็นหนังฮะ โอ้โห
I'm moving. See you when you've got the job done.
เปลี่ยน โอ้ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า คว้างไป บึ้ม เย่ โอ้ยอุ้ย
I hear her, but where the hell is she?
อุ้ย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 โอ้ย Stalker ผมชอบนะ Stalker โมเอ เย่ เอาไป เย่ โอ้อุ้ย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 เจ็บ เอาเฮ้ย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 เยอะเยอะอยู่เยอะอยู่ เออโอเออโอ เออโอเออโอ เยอะเยอะอยู่ เฮ้ยเยอะอยู่ เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ เยอะอยู่
I'm ready and waiting.
บอกแล้วเยอะอยู่
Watch where you are.
โอ้โหไม่โดนเลยกระสุนกระจายมากอะ บวกแล้ว โอ้โหหมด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 แล้วหมดแล้ว
Come and get 'em.
เย่
Lovely big guns.
หันหลังหันหลังดิ Nice.
Both barrels for you, you bastards.
It's good for you. Yeah. It's a gold weapon. ครับเล่นอีกแล้ว <laughs> ก็ช่วงนี้ทำให้อาจจะมีไม่ค่อยมีเวลาจะมาลงคลิปอะไรมากเท่าไหร่นะ เพราะว่างานมันก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ก็ ถ้าคุณยังไม่รู้ถามผมว่าผมอายุเท่าไหร่ก็ ตอบมาเองแบบตรงๆอะ15วันที่25ตุลาเอง25ตุลา 2555 เอง
Do a good job, and I'll be waiting.
ผมเพิ่ง25ไม่นานเอง เฮ้ย15ไม่นานทุย25แก่เกินละ เอาไป
Christ, don't let that big bugger near me.
แหมหลบหลบหลบ ไปเว้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ไอ้ยา ไอ้ ยาไอ้ยาไอ้ยา
Watch out for me, boys.
ไอ้ยาเบสพามา2ตัวเลยไม่โน ปุ๊บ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  เย่3ช็อต หลุด3ช็อตตายนะฮะ เฟสพาวโนมอนไอเนี่ย3ช็อตตาย เย่ เราต้องฮิวซะหน่อย เดินหากรอบไปเรื่อยๆนะ เพื่อความสนุกโอ้ยเยอะสัตว์เหี้ยแม่งขายอ้อยเหรอ สัตว์ อุ้ย ตกใจ แม่งขายอ้อยเลสเซ็ต โอ้ยใครมาวะ พี่สวัสดี พี่ติดเรื่องมาเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รับเรียบร้อยวิ่ง วิ่งหลบ ออกจากมุมชัวร์ เป็นวิธีที่ดีสุดแหละ โอ้มาเยอะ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  มาเยอะมาเยอะ
You made it. Better get close to me.
มาเยอะมาเยอะ เย่
Two bloody great handfuls. Nice.
แหมปืนดีดดีด ดีดมากดีดดีดดีด ดีดที่เหี้ย เจาะแม่งในหัวเนี่ย
The shop is open, boys.
หัวมึงมีให้กูเจาะ
Come get me.
อยู่ไหน นี่ เวฟ6จิบหายแล้วเฟสพาวมา เยอะแน่มึง ตายตายชัวร์ชัวร์ เพราะดันถ้าที่เล่นถ้าจำได้ก็ ไอ้ครั้งแรกนี่เล่น normal นะ แล้วเป็นดัดออฟฟิศซึ่งแม่งก็แคบอยู่หน่อยนึง ยากเลยมึง
Shame, darling. But even you
เย่
can't carry that much.
ตัง 2,000เยอะจัดเอาให้ติ๊บ ไปเก็บเอาเองนะ จะได้ออกมาท่องโลกกว้างซะมั่ง เห็นเจอยู่ในนั้นนานละ แต่เป็นที่ที่โคตรถึกด้วย วางกันไหม เฮ้ยเอาเดินดีกว่าวะ ปิดไม่ทันแน่
They're guns, boys. You know what to do with them.
เดินนะโอ้โหเหี้ยเดินเจอเลย วัด เดี๋ยวเกาะเก็บไว้งี้ก่อน โอ้ยเหี้ยแม่ง มาแล้วไงหลอดหลอด หลอดหลอดหลอด หลอดครับ reload reload เยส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  ฟิวเลยสัส ฟิวเลยสัส ฟิวเลยเสร็จ ปึ๊บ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 โอ้ยเหี้ยแม่งไม่เกาะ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 กูอย่าเกาะกูเหี้ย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 ตกใจโอ้ no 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 no
Forget about me, boys.
no no no
Try me.
no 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 no
You could hurt someone with that voice.
อ่ะอุ้ยอุ้ยเลือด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 โอ้โหชิบหายชิบหาย วางไปแล้วระเบิด เย่ ที่ตีนไม่โคตรเกลียดเลยตอนนี้ ทะลุเลือด แล้วแม่งตีระเบิดกลับ สอยเลย ไม่มาไอ้สัตว์ มาไม่สัตว์ มาไม่สัตว์ไม่
I'm ready and waiting.
วิ่งละ
Watch where you are.
ข้างหน้ารู้สึกจะเป็นชุดเกราะ เย่ รีบไปเอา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 เย่ หิวเลือด จึก เย่ พลังงานเต็มแม็ก พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว เย่ เฮ้ยเหี้ยแม่ง หนีเลยหนีเลย กระสุนหมดหนี โอ้ ถึก ถึกเหี้ยแล้ว อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป อย่าลุ damage นะจ๊ะ โอ้ damage ทะลุ เปี้ยง จบ
They're all dead. It's time to go shopping.
มันเป็นไปไม่ได้เลยนะที่มันจะ ไม่ทะลุมันเนี่ย โอ้ย ลดลงไปเยอะ จริงๆนะเนี่ย ช่วงนี้งดทำเสียงลงนะลุงไม่ให้ลงมา <laughs> เจ็บคอ ใครเล่นหาเลยวะ แม่งเอ้ย จริงเลยวะ คือนี่เดินล่อแล้ว เวฟที่7แม่งยากเลยมึง ยากเลยมึงเวฟ7วิ่งนะวิ่ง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  โอ้โหเฮีย next wave ไอ้สัส มาแล้ว เกิดทางไหนวะเนี่ย โอ้ยเฮีย ปลาเข้าตอกเลยมึง บึ้ม วิ่งละยิงแล้ววิ่งหนี กระสุนมึงขำ แต่มันไม่เกี่ยวอะไรกับอันนี้เลยนะ หวั่นยังไงไม่รู้อะ วันๆเหมือนข้างหน้าจะมีตัวอะไรอยู่อะ ชัวร์ จริง โอ้โห 2 ตัว
Christ, she's ugly. For God's sake, don't let her scream.
เฮดเด้ โหตรงนี้ไอ้เหี้ยอย่าจับอย่าจับอย่าจับ พี่จะวิ่งมาแล้ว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 พี่จะวิ่งมา แล้ว
If you live long enough, I'll be here.
พี่สักเหี้ยเหี้ย เหี้ย แม่งพี่เดินหลังมาพี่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 จ๋าพี่จ๋า พี่จ๋าอย่า moonwalk พี่จ๋าอย่า moonwalk อย่าเป็นโอ้โหเหี้ย4ตัวไอ้สัตว์ เฮ้ย5ตัวดิ เฮ้ยเหี้ยแม่งสัตว์ สัตว์สัตว์สัตว์ โอ้ยเละไปเต้ตวง หัวไม่สัตว์ อย่าเข้ามาใกล้2ตัว เล็งหัวเล็งหัวเล็งหัว เล็งหัวเล็งหัวเข้ามาเล็งหัวอุ้ยเหี้ยเล็งหัวไม่ช่วยอะไรเลยอุ้ย เท่ โอ้ยเลือด โอ้โห โอ้โห ฟิว อุ้ยไซเรนไซเรนไซเรน โตดีอีนางโตดี เอ็งก็เหมือนกันไอเลเว้ย ระเบิดกูหายระเบิดกูหมดแล้ว บ้อง พอง สัตว์ อย่าดันมา
Lots of lovely guns just waiting for you.
อย่าดันมา โอ้หมดเวลาพอดี
Everything has to go this time. Grab 'em while you can.
จริงๆเลยว่ะ ยากเหี้ยๆแล้วเนี่ย เมื่อกี้อะไรเว็บ7เนาะ เว็บ7เนาะใช่ไหม แม่งบอสมาชิบหายแล้วจะรอดปะวะ โอ้ไม่เคยเล่นสไวอย่างนี้มาก่อนเลยเนี่ย ถ้าผมรอดนี่ถือว่าเป็นการพัฒนาครั้งยิ่งใหญ่นะ เพราะผมไม่เคยเล่น normal ผ่านสักทีอะ เชี่ยขอให้เกียร์เกิดตรงหน้ากูแล้วกันนะไอ้บอส แล้ว มาเร็ว มาแล้ว ตรงไหน
You've murdered my children.
โอ้โหใกล้ๆกันพอดีเลยพี่เดินไปไหน พี่เดินไปนี้ โอเค ทางไหน ทางไหนวะเฮ้ยทางนี้ดิ เฮ้ยมันจะเดินมาทางไหนวะ ห้อง ตัด เดินมาไงวะ เชี่ยแม่ง ห้องเถอะ ห้องบ้อง มันอยู่ไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้ เย็ด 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 มันอยู่ไม่ได้เชี่ยมันอยู่ไม่ได้ ชิบหายมันอยู่ไม่ได้ ชิบหายแล้วมันอยู่ไม่ได้ อย่าจับกู กูไม่ใช่ผู้หญิง <laughs> คิดเลยคิดเลทแล้วกู คิดเลท เดี๋ยว อย่าเพิ่งมานะ มึงเดินไปไหนวิ่งสัตว์ ไปไหนวะแซบอุ้ย เหี้ยอย่างนี้ ไปไหนวะแซบ โอ้โห
I thought you were the best, but you're just like all the others.
ฟาก ไปตายไปเหี้ย แม่งยิงแม่งโอ้โห เกาะยังพอมีแม่งยิงกูตายเลย ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ Fuck you.